น่ารักทุกตัวเลยเนี่ย
วิกผมก็มีแม่ นี่มันขายเสื้อเอลซ่านี่เป็น เสื้อเอลซ่าขายเนี่ย
นี่ลูกของแบรนด์ของแบรนด์แท้เลยเนี่ย
ของ แต่พี่อยากจะไม่เคยเจอเลยนะ
อะไรลูกชุดเหรอ
เสื้อเอลซ่าตัวจริงอ่ะ
ชุดเหรอลูก
ใช่ค่ะชุดเอลซ่าตัวจริงหนูไม่เคยเจอมาก่อนที่หนูอยากได้มีวิกผมก็มาครบ
ไหน วิกผม <laughs> วิกผมด้วยไม่ว่าตรงตรงนี้น่ารักเนี่ยใบบุญ ใบบุญตรงนี้น่ารักจังเลยใบบุญเนี่ย ใบบุญมันน่ารักจังเลยอ่ะลูกสามสิบเปอร์เซ็นต์ เอาไหมอ่ะ ใบบุญ ใบบุญเนี่ยน่ารักมากเลยใบบุญเห็นไหม
แม่เลยน่ารัก
คุณไม่ชอบเหรอน่ารักทุกตัวเลยลูก
ดูเนี่ย
ใบบุญมันน่ารักอ่ะลูกตัวเท่าไหร่เนี่ย
แม่อยากได้อันเนี้ย
พันสองพันสองเก้าห้า ก็จะเหลือประมาณตีสักเก้าร้อย ประมาณเก้าร้อยจ้า
มานี่หน่อย
อันนี้มีกระทาด้วยโอ้มันน่ารักจังเลยอ่ะ
โอ้โหมันจะน่ารักคนเดียว
โอ้มันน่ารักมากเลยลูก
มันอยากจะหนูอยากได้ถุง
น่ารักมากเลยไปบุญดูดิ
ไม่น่าช่วยหนูด้วย
มีผม มีผม น่ารักทุกตัวลูก
แม่จ๋าหนูหนูอยาก
เดี๋ยวแม่แม่ดูน้องก่อนอย่าชนนะลูกอย่าชนไหนเอาไหน อันนี้อะไรลูกอะไรเนี่ย ชุดเหรอ
หนูอยากได้ชุดอะชุดเอลซ่า
อ๋อชุดอย่างนี้เหรอลูกไหนแม่ดูสิ อยากได้ชุดนี้เหรอ เท่าไหร่ไหนราคาพันเจ็ดโอ้โหลูกค่ะ พันเจ็ดได้ลูก ลดก็จะเหลือสักพันห้ามั้ง
อยากได้
อยากได้เหรอเด็กโตแล้วมั้งลูกเนี่ยเด็กโตแล้วนะมันต้องมีขนาดนะลูก
อะ มามามีมีมีรองเท้าเอลซ่าด้วย
มันเป็นชุดลูกมันมีแค่ชุดเฉยๆ
ใหญ่มาก
มีแค่ชุดโอ้โหสวยมากเลย
คุณแม่มาดูนี่เราอันนี้แต่งหน้าบาร์บี้หรือว่าอะไรครับ โอ้แม่มานี่หน่อย
โหใหญ่มากใบบุญใบบุญใบบุญตัวเท่าใบบุญเลยใบบุญ
แม่จ๋ามองกุด ไปบนมานี่
ตัวเนี้ยใบบุญตัวเท่าหนูเลย สามสิบสองฟุต ตัวเท่าหนูเลย
แม่จ๋ามองกุดอะ
ลองกดอ่ะลูก
แม่นางมาดูนี่ก่อน